อันนี้คือพี่บีเองนะครับพี่บีนะครับ พี่บีเป็น ผู้จัดการภาคของ บีทาเก้นนะ เราก็ดูแล บีทาเก้นในพื้นที่กรุงเทพ และปริมณฑลนะครับแล้วก็ ดูแลภาคตะวันออกด้วยนะ วันนี้เราก็ มาแอบไลฟ์สดอีกแล้วนะครับ หลังจากทำงานมาทั้งวัน โดนฝนมาด้วยไม่รู้จะเป็นไข้หรือเปล่าเนี่ย ก็ ถึงบ้านก่อนนอนก็ซัดบีทาเก้นชาหมักสักหนึ่งขวดก็ฟินแล้วนะครับ ชาหมักคอมบูชาบีทาเก้นก็ สรรพคุณมากมายนะ เขามีโปรไบโอติกนะครับ ช่วยให้ เรามีระบบขับถ่ายที่ ราบรื่นนะ ปรับสมดุลให้ระบบลำไส้ของเรานะ ก็เห็นรีวิวใน สื่อออนไลน์เยอะแยะไปหมดเลยนะ ว่า มันดีมากๆเลยนะครับสำหรับชาหมักบีทาเก้น ก็ นอกจากทำให้ระบบขับถ่ายสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็ ยังมีส่วนในการสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเราแข็งแรงด้วยนะ ภูมิคุ้มกันแข็งแรงมันดียังไง มันสุดยอดเลยนะ สมัยนี้ไวรัส นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยนะ โควิด แถมเดี๋ยวนี้มี ฝีดาษเจี๊ยกด้วยนะฝีดาษเจี๊ยกน่ากลัวมากนะ มันเป็นแล้วไม่ตายหรอกแต่ว่า น่าจะหนักหน่วงทีเดียวนะใครเป็นเข้าไปอะนะมันก็จะเป็น ผุพองตามตัว เยอะแยะไปหมดเป็นหนองเป็นอะไรโอ้ย แค่คิดก็หนาวนะครับนะแต่ถ้า คุณมีภูมิคุ้มกันร่างกายที่แข็งแรงก็ โรคภัยก็มากดใจคุณได้ยากนะ ก็ แอบรีวิวไปแล้วนิดนึงนะ <laughs> ได้ไปหนึ่งดอกนะครับ อันที่สองวันนี้ บีทาเก้นทีมพี่บีนะครับ กรุงเทพ และปริมณฑลนะแล้วก็ ภาคตะวันออกตอนนี้ ประกาศตามหาคนเก่งนะครับ เราต้องการ ซุปเปอร์ไวเซอร์หลายตำแหน่งเลยนะเรียกว่ารับไม่อั้นเลยนะครับ คนที่ มีอายุตั้งแต่20 กว่าๆอ่ะไม่ fix มากแล้วเมื่อก่อนจะมี21 22ไม่ fix นะ อายุ20 กว่าๆถึง30 31ได้ไหม32ได้ไหมได้ เกินได้นิดหน่อยนะครับ อายุ20กว่าๆถึง30บวกลบนะครับวุฒิปวสนะ เป็นคนที่ อยาก มีรายได้ 20,000 ปลายๆนะใครอยากมีรายได้ 20,000 ปลายๆ อยากไหม20,000 ปลายๆแล้วก็ มีโบนัสประจำปีมีสวัสดิการ ที่คนมี ทุกอย่างนะครับ ก็ประกันสังคมประกันอุบัติเหตุ ค่าโทรศัพท์ นู่นนี่นั่นในส่วนของการทำงานนะ ก็หน้าที่ของ Supervisor ก็คือ เป็นเทรนเนอร์ของเซลล์นะครับ พวกเรารู้จักเซลล์บิทาเก้นไหมครับ เซลล์บิทาเก้นที่ขายนมอ่ะนะก็จะ ขี่มอเตอร์ไซค์ขายนมนะมีทั้งเซลล์แบบประจำและพาร์ทไทม์นะครับนะ ซูเปอร์ไวเซอร์ก็มีหน้าที่ดูแลเซลล์พวกนี้ซูเปอร์ไวเซอร์มีหน้าที่ เป็นหัวหน้าของเซลล์เป็นเทรนเนอร์ของเซลล์เป็นครูว่างั้นนะ คนที่จะมาเป็นซูเปอร์ไวเซอร์ก็ มีทักษะการสอนนิดนึงนะ <coughs> แล้วก็เป็นคนที่ออกแนวลุยๆหน่อยนะคนที่ชอบนั่งออฟฟิศอาจจะไม่ชอบทำงานแบบนี้ แต่คนที่ชอบทำงานoutdoor เขาก็ไม่ชอบทำงานออฟฟิศถูกไหมครับ ก็ ทางใครทางมันแล้วแต่ถนัดนะคนที่ชอบงาน outdoor คนที่ชอบเดินทางไปนู่นไปนี่เจอผู้คนมากมายก็ มาเป็นซูเปอร์ไวเซอร์ได้เหมาะเลยนะครับ ข้อดีของซูเปอร์ไวเซอร์ที่นี่นะก็คือ อย่าบอกใครนะ รู้แค่เรานะ ซูเปอร์ไวเซอร์ที่นี่เติบโตเร็วๆนะครับนะ ทำงาน ปี2ปีอัปเกรดตัวเองเป็น senior supervisor ละนะ senior supervisor รายได้เนี่ย 4-5 หมื่นแล้วนะ senior supervisor รายได้ 4-5 หมื่นแล้วนะ มีทั้ง รถ คือเป็น senior supervisor คุณได้รถคันหนึ่งแน่นอนเพราะว่า มันมี mileage นะ mileage นี่ก็คือหมายถึงว่า คุณขับรถไปเนี่ยคุณก็มีบริษัทก็มีค่าใช้จ่ายให้คุณ กิโลละ3 บาทกว่าอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีบัตรน้ำมันให้บัตรน้ำมันนี่สุดยอดนะ ชั่วโมงนี้น้ำมันแพงเนี่ยใครมีรถแล้วใช้เติมน้ำมันเองอ่ะเหนื่อยนะบอกให้แต่เป็น senior supervisor แล้วเนี่ย น้ำมันก็มี fleet card ให้คุณไม่ต้องออกตังค่าน้ำมันนะเพราะฉะนั้นใครที่เป็น supervisor แล้วอัปเกรดตัวเองเป็น senior supervisor ได้เนี่ยสบายแล้วนะ <coughs> แล้วก็ คือมันโตเร็วอะในฐานะที่ เริ่มต้นจาก supervisor นะแป๊บเดียว เป็น <coughs> senior supervisor เพราะว่า <coughs> ผู้ใหญ่เขา สนับสนุนนะบริษัทเราผู้ใหญ่เนี่ย จากข้างบนเลยนะจากเจ้าของบริษัทนะ คอมมอนิเตอร์ดูเลย บริษัทเรามีความน่ารักมีจุดแข็งที่ไม่เหมือนใครนะก็คือ อย่างผมเนี่ยเป็นผู้จัดการภาคเนี่ยเจ้าของบริษัทโทรคุยทุกวันนะเชื่อไหม เจ้าของบริษัทโทรมาคุยเอ้ยเป็นไงวะบี นู่นนี่นั่น บางทีก็ชื่นชมบางทีก็ หูชา <laughs> ก็สนุกสนานนะแต่ว่าบริษัทเราสนุกสนานมากนะเติบโตเร็วมากนะ ยอดขายก็โตมาหลายปีต่อเนื่องแล้วนะครับในขณะที่เศรษฐกิจ ก็รู้อยู่นะ 2-3 ปีเนี่ยหนักมากนะแต่บริษัทเราโตต่อเนื่องนะครับนะยิ่งปีนี้มี ชาหมักบิทาเก้นชาหมักคอมบูชาบิทาเก้นเข้ามาเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะ มันตอบโจทย์คนพอสอนนี้มากๆนะคนที่รักสุขภาพนะครับ อ่ะ supervisor ก็ ดีที่ อัปเกรดตำแหน่งได้เร็วมากนะ อย่างลูกน้องพี่เนี่ยที่ร่วมทีมกับพี่นะครับก็สามารถ อัปเกรดตัวเองมาเป็น Senior Supervisor ได้กี่คนละ <coughs> 1นะ2 3 4 4คนละ4คนเป็น Senior Supervisor นะ เจ๋งไหมล่ะ ล่าสุดก็เพิ่งได้เป็นอีกคนละนะก็รายได้ก็ 4-5 หมื่นสบายไปนะครับ นอกจาก Senior Supervisor ที่อัปเกรดขึ้นมาจาก Supervisor แล้วเนี่ยก็ มีโอกาสเป็นผู้จัดการได้ไม่ยากเลยนะคนที่มาจาก Supervisor และขึ้นมาเป็น Senior แล้วอัปเกรดขึ้นเป็นผู้จัดการเนี่ยหลายคนเลยนะ ผู้จัดการเนี่ยไม่ต้องพูดถึงคุณมีรายได้6หลักแล้วนะอิ่มๆเลยจุกๆเลยนะงานก็สนุกท้าทายมีอะไรต้องคิดต้องแก้ปัญหาตลอดเวลานะถ้าเป็นคนที่เป็นนักคิด นักคิดนักปฏิบัติ ที่ดีเนี่ยรับรองสนุกสนานเจ้านายรักตายเลยนะครับนะเพราะงานมันต้องการคนแบบนี้นะ ก็ข้อดีอย่างแรกคือนะเติบโตในหน้าที่การงานเร็วมากนะแล้วก็รายได้ปังมากนะครับนะอย่างที่สองก็คือ ข้อดีอ่ะที่ คุณถ้าผมไม่บอกคุณก็ไม่รู้หรอกนะเพราะว่า มันเรื่องภายในนะแต่คนที่เป็น supervisor เนี่ย มีโอกาสที่จะได้เป็นเถ้าแก่ปีเตอร์เก้นเงินแสนเงินล้านได้ง่ายมากๆนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคุณทำงานอยู่ใน พื้นที่ทำงานอยู่กับเอเจนต์ทำงานอยู่กับเถ้าแก่ปีเตอร์เก้นเนี่ย คุณเห็นหน้างานดีแล้วถูกไหมคุณทำงาน อยู่ในหน้างานอยู่ปี2ปีคุณเห็นหมดแล้วก็ทำงาน กันยังไงเซลล์บริหารยังไง แนวทางการทำงานยังไง คุณอยากเป็นหรือเปล่าเถ้าแก่บิทาเก้นมันก็อยากสิใช่ไหมเพราะเราทำได้หมดแล้วทุกอย่างนะ แค่สะกิดบอก ลูกพี่คุณนะบอกผมอ่ะหรือบอกบริษัทนะหนูอยากเป็น เจ้าของศูนย์จัดจำหน่ายบิทาเก้นหรือเถ้าแก่บิทาเก้นพื้นที่นี้ บ้านหนูอยู่ศรีสะเกษ บ้านหนูอยู่ระนอง บ้านหนูอยู่ แถวนนทบุรีสมมตินะ อยากได้เอเย่นแถวนี้จัง เราก็ปักหมุดไปแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมี ถึงจังหวะที่มีการปรับเปลี่ยนตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่นั้นคุณก็ได้โอกาสเป็นคนแรกนะครับแล้วก็ มีโอกาสที่จะได้เป็นเศรษฐีเงินแสนเงินล้านได้